กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมออมวันนี้จะมาแจกมอด โรโบคอป10ล้อทรงใต้นะครับ ก็แต่งใส่กระจกยุ่นนะครับ แล้วก็หน้าเลดหมดเลยนะครับ ท่อเลดถังน้ำมันเลดนะครับ บังโคลนเลดด้วย แล้วก็ใส่ฝาครอบล้อนะครับ แล้วก็ท่อแฝดเท่าไหร่เนี่ย แฝด6นะครับ แบตเตอรี่ 3K 4 ลูกนะ แล้วก็มีไทเท ด้วยนะครับ ไฟก็จะเป็นสีฟ้านะครับ โลโก้อีซู สีแดงนะครับ คันนี้จะมี GPS ด้านในนะครับ ยกดัมได้นะครับ ฝาท้ายเปิด ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และ ดูคลิป อันนี้ก็เป็นไฟด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเปิดได้ปกติ ส่วน OBB ที่ให้แจกของเวอร์ชันล่าสุด ผมขอเวลาไปหาโค้ดเสียงก่อนครับ เพราะว่ายังหาโค้ดเสียงไม่เจอเลยครับ ไฟล์เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูระบบที่1กันเลยครับ ระบบที่1เป็นยกดัมนะครับ ยกดัม ฝาท้ายเปิดนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ยกดัมก็สูงประมาณนี้นะครับ ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าสวยนะครับ ก็ติดหมวกสีขาวๆด้านบนด้วย หมวกแต่งแล้วก็หมวกที่ติดมากับรถนะ เป็นรถของช่างเอ็มนะเขาทำนะครับ แล้วก็ผมแปลงเขาให้ผมมาแจกนะครับคันนี้ ภายในก็ เป็นแบบนี้นะครับ มี GPS กระจกมอง เราออกเดินทางกันเลยครับ